เซนซอยสุดใจ
โอ้ยหนักแน่นหน่อย
นี้เราจะต้องทำให้เสร็จแล้วกลับไปด้วยกันวันนี้
เสียงมันตัด ผมว่าไม่ไม่ดี
ฉันจะเลี้ยงอู่เพี้ยพวกแกแล้วก็ซอยจุ
ไม่ได้ดูนะเวลามัน เวลามันกูดาวมันหายอะ
ใช่ เราจะกลับไปกินซอยจุด้วยกัน
ได้เลยครับผม
ว่าแต่พวกแกสองคนไม่มีครอบครัวหรือยังไงวะ
ครอบครัวงั้นเหรอ
ใช่ลูกเมียไม่มีเหรอ แบบฝากฝากให้แบบอะไรไหมว่าแบบเอ้ย เมียฉันชื่อไอ้นี่ผัวฉันชื่อไอ้นั่นอะไรเงี้ยจะบอกได้นะเผื่อฉันรอด
ไม่มีครับผมรับใช้ชาติอย่างเดียวครับ ถ้าเรามีครอบครัวมันก็จะเป็นภาระของเรา
ดีมาก คุณสุภาพแกน่าจะมีเมียแล้วถูกไหม
ออกไปออกจากทีมไปแล้ว ฮะไม่มีไม่มี
แต่ กับผมมีแค่เมียค้างคืนครับพันห้าสองพัน
เฮ้ เอาละตอนนี้ไม่ทันละที่โล่งพวกแกสองคนไปดูแคมป์ข้างหน้าวิ่งเลยวิ่ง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  วิ่งวิ่ง
ยิงอะโดนยิงแน่ ไอ้ยมีมี ถนนถนน
มีไหมมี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 
บ้านบ้านบ้าน ผมสอง
สวยมากสวยมากทหารรอบนี้เราโคตร full team เราโคตรแข็งแกร่งโคตรเก่งโคตรอันตราย โอเคเช็คในบ้านหน่อยเช็คในบ้านเข้าไปเช็คในบ้านหน่อย เดี๋ยว cover ข้างนอกให้ ซ้าย
ชิดกำแพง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 
เฮ้ยมันตะโกนด่าแล้ว
มันตะโกนว่าอะไรวะ
มาสีแม่มึง
ป้อคิงยาง
บอสเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าตามลองตามเฟซเขาดูดิ อ่า อ่าเพจเพจของบอสคือเพื่อนไม่คบอ่ะ
โอเคไปตามเส้นนี้เลยฉันจำทางได้แล้ว
เพื่อนไม่คบอ่ะ จะเอาไงเข้าแทงน้ำไหมหรือไม่เข้า
ไม่เข้าเดี๋ยวเราดิ่งไป
ไอ้มีอยู่ตรง เอ็น อี สองตัวนะ
ไอ้ทีสองตัว
รั้วส้มใช่ไหม
สามแล้ว
เฮ้ยแล้วไงหลังหลังประตูเหล็กเห็นปะ
ตรงนี้ก่อนนภัสจัดการเลยเพื่อน
พร้อมแล้วเปิดเลย
ฆ่ามันเลยเหรอ
ไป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 เดี๋ยวฉันวิ่งอ้อมกำแพงให้
ข้างหน้าหน้าล้มหน้าล้ม
อ๋อตอบตอบว่าไม่มีไม่มี
ฉันอ้อมนะฉันอ้อมมาแล้วฉันอ้อมมาแล้ว
เมื่อกี้เสียงฮอมันดังอ่ะเสียงปืนเหรอ ถนนถนนถนน
ฉันยิงพวกเดียวกันปะวะ ไม่มีใครโดนยิงใช่ไหม
ไม่มีไม่มี เอ้าเฮ้ยพวกกันพวกกันพวกกัน พวกกันข้างในพวกกัน
พวกเดียวกันปะเนี่ย
พวกกันพวกกันพวกกัน
ชิบหายไม่ตะโกนบอกสักคำเราพวกเดียวกัน
เข้ามาเข้ามา
เปลืองกระสุน ไอ้นี่ติดหวานนะเนี่ยขนมโคตรเยอะเลย โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะนำพวกนายไปเป้าหมายเดิมนะ มา ตามมาเพื่อนตามมาตามมันนอนอยู่ข้างอ่า เราเห็นมองมองไปที่สามสิบ
อ๋อ
เลขสามสิบเห็นไหม
บอลไลท์อยู่ใช่ไหมโอเคดีแล้วนั่นแหละไปคุยกับเขาได้
มันมีตึกร้างอยู่ เรายึดตึกร้างเป็นฐานที่มั่นขึ้นไปดูที่สูงว่าพวกมันมี
ไลท์ ไม่รู้ดิไลท์ทางไหนมันอยู่อยู่ที่ช้า
คน ตึกร้างนะ
แล้ว จ่าเส้นคานทำไม
เฮ้ยคานกดไงอ่ะ
อ๋อคาน
เอ็ก
X X X X
รู้เฮ้พวกแกดูด้วยสิรอบๆนะมันยืนหลาอยู่นะ
ขอบคุณครับ
ไปที่ตึกไป
ตึกร้างไอ้ตึกก่อสร้างนั่นเหรอ
ใช่ใช่ตึกก่อสร้าง โล่งโล่งโล่ง
เฮ้ยมีในลำคลองสองสามตัว
เข้าตึกแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พื้นที่ข้างล่างน่าจะเคลียร์
ตึกขึ้นได้ไหมหาบันไดหน่อย
อีจอยจะอยู่ที่นี่เหรอ
อ่าคาดว่าอีจอยน่าจะโดนลากไปตลาดแล้ว จอย
นี่นี่นี่ มีกระเป๋าอยู่ตรงนี้กระเป๋าดำ
ให้ผมมี quest ให้ไปสำรวจตลาดอ่ะแต่เคยไปมาแล้วมัน มันไม่เด้ง success อ่ะไม่รู้ทำไม
เนี่ยใครไม่มีกระเป๋าว่าหยิบใส่นั่นน่ะ
นี่มันกระเป๋าอีจอย
ฮะ
มีของอะไรข้างในไหม
ใช่
ไม่มี
อีจอยนี่มันพระจริงๆ
อย่าด่าเมียกู เอาละตอนนี้ตลาดอยู่ฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดกระเป๋าอีจอยอยู่นี่คาดว่าอีจอยน่าอยู่ในตลาด เอ่อนภัสนายมี quest ไป ตลาดอยู่ฝั่งตรงข้าม
ได้เลยได้เลยครับไปดูตรงนั้นได้เลย
ตอนที่ฉันสำรวจรอบแรกมันมีประมาณเจ็ด เจ็ดถึงแปดคนนะ
ไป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 ช้าช้า
เอาล่ะ ช้าๆเยอะเยอะเยอะฉันบอกเลยว่าเยอะมาก
เช็คกระสุนด้วยนะเช็คกระสุน
อ่า
อ้าว quest มันผ่านแล้วนี่หว่าเหลือหนึ่งสี่หนึ่ง
ฉันว่ามันสถานการณ์แบบนี้เราเอากระสุนออกมาเช็ดน่าจะไม่ได้นะ
หนึ่งหก
ไม่เช็คเช็คไม่ใช่เช็ค เช็ค
อ๋อเช็ดเช็คเช็คกระสุนโทษ
ใช่ใช่ทำ V V V คือการดูกระสุนในลำกล้อง โอเค
นภัสในหลังทาง
เฮ้ยมันอยู่ข้างในนะเห็นแล้วหนึ่งคน
ฉันจะวิ่งข้ามไป
เหมือนมันเห็นเราแล้วนะระวังด้วย
ล่วงล่วงล่วง
โอเค
ล่วงข้างคนในล่วง
ประทับประทับที่ประทับที่
โอเค
ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป
เฮ้ยนั่นไงเกงแดงเกงแดง
ล่วง ค่อยๆไหลไป
ระวัง ระวังขวาด้วยนะ
จ่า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 ผมผมพูดเดียวครับจ่า
ฮะ
จ่าจ่าผมเยี่ยว
ไอ้นะ
ผมพูดเดียว
ปวดเยี่ยว มึงนั่งเยี่ยวไปก่อน
ครับครับ
ใครตดวะ
ผม
ฉันบอกให้แกแค่เยี่ยวไม่ใช่ให้ขี้
ขอโทษครับ ขอโทษครับผมผมอั้นนะ
โอเค สำรวจตลาดนี้ให้ทั่ว ถ้าไม่มีเราจะ สเต็ปนี้มีอะไรไหม Darick ขอดูฝั่งนู้นหน่อย
ได้ได้ ทำไมผมไม่ได้ยินเขาสื่อสารวะ โคตรแปลกใจเลย พวกกันปะวะไม่ใช่
ว่า
ถนนถนนสามแยกสามแยกเต็มเลย
ฉันเห็นอยู่สองอ่ะ มีอีกไหม โอเคเคลื่อนมาแล้วเคลื่อนมาแล้ว
มันจะอยู่ร้าน ร้านหลังหลังร้านชำอ่ะตรงไปอีกอ่ะ
โอ้หลังร้านชำมีหนึ่ง เป็นขี้หรือยัง เยอะเยอะเยอะทุกคนเยอะมาก
เสร็จแล้ว แนะนำวิธีที่ตาลาบเลย
ในในในตลาดในตลาดสดขวามือ
เพียบเลยเพื่อนเอ้ย
โอ้ยผมโดนยิงแขนขอพันแผลก่อน
โอเคนภัสนายโอเคไหมเพื่อน ไอ้จ่าเซนรีบมาเติมได้ไหมเนี่ย
ผมกำลัง reload กระสุนครับ
ไม่ได้เอา bandage มาใครมีอยู่บ้างปะ
ผมมีผมมี เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปให้
ขอบคุณครับ
ระยะไกลฉันเอาไม่อยู่ว่ะ หาย ตุ๊กอะ
เดี๋ยวผมจะเอาวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมขวาไปหลังข้างขวาร้านชำ
เอาคืนมาเหลืออีกสองอัน
ไม่ไม่ไม่เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
โถมเลยโถมเลยโถมเลย สวยมาก Darick
เรียบร้อย
บ้าเอ้ยไม่น่าเลย
ผมคุมอยู่ด้านบนหลังคา
น่าเลย
ผมผมบอกจ่าแล้วไอ้จอยมันเป็นภาระทิ้งมันไปเถอะหาเมียใหม่
ไม่เป็นไรผม cover อยู่บนหลังคา
ไอ้ไอ้ผ้าพันนี่มันพันได้กี่ทีวะ
โอ้พันได้เป็นมอมมี่อะ
แพ็คหนึ่งได้สาม สาม
โอเคฉันพันไปอีกหนึ่งที
ใช่อีจอยหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่ใช่ โอ้
เนี่ย
อีบ้าเอ้ย เอ้ยทำไมตอนนี้หน้าฉันเบลอร์วะแกมันมียากี่
ดูอาการน่ะ
มียาแก้ไข้อ่ะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวนะ
ประมาณร้อยเมตรนะ
ผมไม่ได้เอากล่องไอ้นี่ด้วยกล่องเย็บมา
ได้เพื่อน ฮะนะกล่องกล่อง
มันจะมีไว้เย็บแผลภายในเย็บแผลเย็บแผล
เย็บเย็บเย็บ อ๋อเย็บอ๋อ ไม่มีใครกินเบียร์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าฮะหลังรถแดง ขวาขวามีอีก ขวาหลังต้นกล้วย ล้มล้ม
Go go go
ขวาล้มแล้วขวาล้มแล้ว
โอ้โอ้โอ้ กระสุนยังลั่นอยู่นะ เพราะตอนนี้อาการ
ดีๆเดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บด้วย เอาปืนไปเก็บ
บ้าเอ้ย การอะไรไม่รู้เต็มไปหมดต้องศึกษาเนี่ยมันเป็นแบบมันเหมือนปวดหัวไอสมองมือชา หน้าสั่น
อีกหนึ่งนาที
ปากชาในนั่นก็ชา
นั่น
โอเคเดี๋ยวรอแถวๆนี้
ไป ว่าแต่นายไม่มีหมวกแล้วนะพัด
อ้าวไม่ได้ใส่มาเหรอ
เฮ้อ ไม่หัวหัวในโล่งมาก
มันบังวิสัยทัศน์เรานะเดี๋ยวเห็นศัตรูไม่ชัดเจน
อ๋อโอเคคราวหน้าพวกเราไม่ต้องใส่เหมือนกัน
นี่นี่ มันมานอนหมอบกันตรงนี้
กดอะไรนอนน่ะ
กด X
กด X ไหม
ลำนี้ของเราใช่ไหม หรือมันเอาคนอื่นมาส่งก่อนวะ
ไม่ไม่ของเราของเรา ไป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  ขึ้น ฝั่งละสองฝั่งละสองขึ้นมาฝั่งนี้ โอเคได้ครับฝันดีครับคุณมุกเจอกันครับขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมครับ เสียงสวดมนต์ไหนอะ มนต์ไหนวะ มีด้วยเหรอ